หั่นราคาลดล้างสต็อกส่งท้ายปีกับกระบะตอนเดียว 4 วิว 4x4 ปี 2018 สีเทาดำจากปกติราคา 549,000 บาท วันนี้ขายเพียง 498,000 บาท มาพร้อมของตกแต่งมูลค่ามากกว่า 50,000 บาท สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะ กับศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ วันนี้นะคะ ใครที่อยากได้ออกไปเข้าสวนนะคะ สายลุยไม่ต้องคุยให้เสียเวลามาทางนี้เลยค่ะ ลดราคากระหน่ำให้คุณลูกค้ากันไปเลยนะคะลดล้างสต็อกส่งท้ายปีกันไปเลยกับกระบะตอนเดียว 4 วิว 4x4 ปี 2018 สีเทาดำคันนี้นะคะ บอกเลยว่าหั่นแบบจุกๆไปเลยจาก 549,000 บาท วันนี้ลดเหลือเพียง 498,000 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าภายนอกกับภายในเนี่ยออปชั่นเพียบมากนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ใครที่สนใจต้องรีบดูคลิปนี้กันเลย เดี๋ยวน้องแหม่มพาไปชมภายนอกกันก่อนเลยค่ะ นี่นะคะสำหรับภายนอกสีก็จะเป็นสีเทาดำนะคะ สีเดิมๆโรงงานรถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและที่สำคัญไมล์แท้ 100% แน่นอนนะคะโฉมหน้าก็จะเป็นโฉมหน้าปี 2018 นะคะ ดวงไฟยังใส่กิ๊กแบบนี้เลย กระจังด้านหน้าก็จะเป็นสีดำด้านนะคะนี่รถของเราบอกเลยว่ารถสวยรถดีและมีคุณภาพแน่นอนนะคะ ถัดมาในส่วนของล้อกันบ้าง ล้อก็จะเป็นล้อแม็กลายลูกโม่นะคะแม็กใหม่ยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะคะ เป็นยางแม็กซิสอย่างดี ดอกยางหนาๆเน้นๆนะคะเราให้เป็นยางใหม่แกะกล่องมาทั้ง4เส้นเลย ด้านข้างนะคะ นี่เลยไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้น คันนี้จะเป็นเครื่อง 2.8 หรือว่าเครื่อง 2008 นั่นเอง ดวงไฟหรือว่าไฟเลี้ยวก็ติดอยู่ด้านข้าง จะเรียกว่าไฟเลี้ยวทับทิมนะคะ นี่นะคะ กระจกก็จะเป็นสีดำด้านตัดกับสีตัวรถได้อย่างลงตัว ส่วนตรงนี้นี่เลยให้ดูเลยว่าของใหม่ของแท้แน่นอน ยังไม่แกะถุงเลยนะคะสำหรับบันไดด้านข้างแต่งออฟโรดของเรา อันนี้ให้ใหม่เลย ให้ดูด้านข้างเม็ดองเม็ดอาร์นะคะตะขอต่างๆก็คือรถสภาพเดิมๆเลยนะจ๊ะ นี่นะคะสติกเกอร์ 4x4 diff lock ด้วยนะคะคันนี้โอ้โหบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มมากลดราคามูลค่ามากกว่า 50,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ ถัดมาในส่วนของด้านหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้ก็ยังคงใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไฟเบรกไฟท้ายยังคงติดแล้วก็ด้านหลังกันชนท้ายเราก็ใส่ใหม่ให้ด้วยนะคะ พร้อมที่ลากจูง ใครที่เป็นสายทำสวนเกษตรกรนะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์มาก พร้อมลุยแน่นอนนะคะ ติดโคลนติดลม สามารถใช้เกียร์ 4 wheel หรือว่าใส่ diff lock ได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวตามมาชมภายในรถกันบ้างดีกว่าค่ะ นี่นะคะสำหรับภายในรถก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำดูแลรักษาง่ายนะคะ แม่ลงแม่แรงก็คือยังอยู่ครบนะจ๊ะเลขไมล์คันนี้นะคะ นี่ 40,000 กว่าเท่านั้นนะคะ รถปี 2018 เลขไมล์เพียง 40,000 บอกเลยว่าใช้งานน้อยมาก เครื่องทรงเครื่องเสียงนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกติ เชื่อมต่อ AUX หรือว่า USB นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะ มีปุ่ม diff lock หรือว่าปุ่มปรับ 4 wheel ให้ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าก็คือมีมาให้ครบความปลอดภัยแน่นหนาแน่นอนนะคะ ให้ดูอีกนิดนึงนะคะสำหรับแม่น้าของเรานี่เลยกลมสวยทุกจุดนะคะ การเลือกซื้อรถมือสองนะคะ เราก็จะดูเม็ดอาร์คเป็นที่สำคัญเลยนะคะ ว่ารถเคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาหรือเปล่านะจ๊ะแต่ของเราบอกเลยว่าไม่มีแน่นอนค่ะ และสุดท้ายนะคะ ตามมาชมห้องเครื่องของเรากันบ้างนะคะ ของเราก่อนออกก็จะเช็คให้ 30 รายการนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องนะคะ น้ำมันเฟืองท้ายเราถ่ายให้หมดเลย เครื่องยนต์นะคะ ก็สภาพเดิมๆนะคะ ดูได้เลยคานด้านหน้า หัวนงหัวน็อตต่างๆ ก็คือไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะคะ เม็ด จุดแต้มสี แผ่นเพจแผ่นมอกก็มีมาให้ครบจากโรงงานกันเลยนะคะ ฝากระโปรงต่างๆ เม็ดอาร์คก็คือยังกลมสวยทุกจุดนี่กดให้ดูได้เลย นี่นะคะแผงกันความร้อนก็มีมาให้ครบนะคะสำหรับคันนี้เครื่อง 2.8 นะคะ พร้อมลุยไปกับคุณลูกค้าแน่นอนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับรถที่น้องแหม่มพามารีวิววันนี้กับกระบะตอนเดียว 4 wheel 4x4 ปี 2018 สีเทาดำสีหายากนะคะ คันนี้ไมล์เพียง 40,000 กว่าเท่านั้น ใครที่ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากกับราคาสุดพิเศษเลย 498,000 บาทนะคะ บอกเลยว่าใครที่อยากได้นะคะ ลูกค้าประวัติดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องใช้คนค้ำอนุมัติไวนะคะ จองวันนี้เพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นนะคะ และถ้าออกรถเดือนนี้ก็รับโปรช่วยค่างวดไปเลย 5 งวด หรือว่าส่วนลดมูลค่ามากกว่า 5,000 บาท ค่าน้ำมันเครื่องฟรี 3 ครั้งหรือว่า 30,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าประวัติดี ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.79 เท่านั้น และยังมีโปรขับฟรียาวๆ 90 วันอีกด้วย ใครที่สนใจนะคะ กริ้งกรางหาน้องแหม่มได้เลยค่ะ 0611758877 หรือจะโทรมาที่ 0950304555 นะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวย